ใช้ไส้ตามใจเรานะคะ ห่อไปห่อมาลืมใส่อันนี้ <laughs> กินด้วยกันค่ะ เผ็ดเนาะ
One, two, three, come on!
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going going.
ส่วนประกอบของน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเราก็จะมีพริกนะคะ พริกสดสีเขียวจะได้ดูลุยสวนหน่อยนะคะ ลงไปเลยจ้า จะเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็มะนาว น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ จะเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แล้วนำไปปั่น
물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만
เครื่องห่อของเราก็จะมีปูอัดนะคะ หมูยอ แตง แล้วก็แครอทนะคะ เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็จะมีสะระแหน่นะคะ ใบโหระพานะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีหมี่นะคะ หมี่ขาว เราจะทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแต่ใช้ไส้ตามใจเรานะคะ ใช้ไส้เหมือนปอเปี๊ยะสดนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ สลัดเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หักตรงแข็งๆออกแล้วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เส้นของเราก็นี่เลยค่ะ เป็นของเวียดนามนะคะ เป็นกลมๆนะคะ แล้วเราก็จะแช่น้ำอุ่นแล้วก็ทำการห่อเลยนะคะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
กลัวกินไม่หมดก็แรปไว้นะคะ มันจะได้เส้นจะได้ไม่แข็งนะคะ เส้นข้างนอกจะได้ไม่แข็งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ NY สายเกานะคะ ตันหยงและ
ลุงหนุ่ยครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ไส้ตามใจของเรานะคะ ใส่อะไรก็ได้นะคะ
ได้ตามใจตันหยง
ใส่เหมือนปอเปี๊ยะสดก็ได้นะคะ
นี่ ตันหยงลงครัว เห็นไหม
กินเลยค่ะ
จุ่มแบบนี้เลยใช่ไหม
เจ้าจุ่มเลย
ครับ
อืม
มันจะหอมมันนั่นเนี่ย
หอมผักนะคะ
ผักอะไรวะ ใบอัน ใบงา
อืมไม่มีใบงานเลย
เหรอ
ว่าไป
เอ้าไม่มีสิทำไมพี่ได้กลิ่นใบงาล่ะ
ไม่มี มีผักสะระแหน่โหระพาแล้วก็
เอาเหรอเออ
ผักชีฝรั่ง เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เมนูนี้ อืม กินด้วยกันค่ะ
เต็งเผ็ดไหมขนาดพี่ยังเผ็ดเลย
ห่อไปห่อมาลืมใส่นี่ <laughs> จนห่อสุดท้ายเขาจำได้
อืม อืมติด ใส่พริกเยอะเกิน
เผ็ด พริกเขียวนึกว่าจะไม่เผ็ดเนาะ อืม
เส้นเหลือ
กินอันนี้ใส่ด้วย
คำตาสวด
เผ็ดเนาะ <laughs> วางยาตัวเอง
ขนาดพี่กินเผ็ดพี่ยังเผ็ดเลย ตัวเองยิ่งไปใหญ่เนี่ย
ปากอยู่แดงหมดแล้ว จิ้มเบาๆ เผ็ด ทำครั้งแรกนะคะ เหมือนชูชีเลยเนอะ ข้าวปั้น ติดตามติดตาม
คำใหญ่คำหลวง
คำตาสวด เผ็ด อืมเกลือให้หน่อย
อืม แทนที่จะเอาพอดีคำตัวเอง อืม ใหญ่ไป
แบบ
อืม
สุดท้ายแฟนเรา อืม หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ อันที่เหลือเราก็แรปไว้ใส่ตู้เย็นได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่แรปมันตรงนี้มันจะแข็ง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย NY สายเกา
อยากอยาก
หยกหยกบ๊ายบายค่ะ เผ็ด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 